โอเคครับ อันนี้ตอนนี้ Pocket ก็มีการ หมายถึงเซิร์ฟผมนะ มีการรวมเซิร์ฟทั้งหมดสามเซิร์ฟด้วยกัน ซึ่งผมอยู่เซิร์ฟสามร้อย มีเซิร์ฟที่เข้ามาก็จะเป็นเซิร์ฟสองร้อยเก้าสิบเก้ากับเซิร์ฟสามร้อยของผม แล้วก็เซิร์ฟสามร้อยหนึ่ง สามเซิร์ฟนี้บอกเลย อันนี้จริงผมก็ไม่รู้หรอกว่า <laughs> มันมันรวมเซิร์ฟตอนไหน คือผมไปสังเกตใน arena เออ ตอนแรกก็คิดอยู่ เอ๊ะ คนเราเขาปั้นพลังเร็วจากกันจังวะ แต่แรก top สิบทำไมยังมีพลังแค่เจ็ดแสนอยู่เลย สรุปคือมีการรวมเซิร์ฟก็เพิ่งเห็นนะสัญลักษณ์นี่ สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยหนึ่ง อันดับหนึ่งก็ยังเป็นเซิร์ฟสามร้อยอยู่ อุ้ย แพ้ได้ไงถามจริง พลังเขาตั้งหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบหกล้านใช่ไหมเนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน หนึ่งล้านหกแสน ทำไมอันดับหนึ่งไม่ เอ่อ ถ้าพูดถึงทีม ทีมการเวลา โอ้ยแช่แข็งซะด้วยลากสถานะนกวาย โอ้ยลากสถานะนกวาย เออ มีนกวาย damage คิราเดน่า โอเค พอเข้าใจได้ คิราเดน่าคือถ้าปั้นดีมันตัวแบก แต่เขาอัพแค่สี่ดาว เออ ช่างมัน ขอดูที่อันดับหน่อย อย่าตก เอ่อ ตอนจะไปรวมเซิร์ฟผมอยู่อันดับที่สามสิบ ขอเดี๋ยวเข้าไปแล้วยังอยู่อันดับที่เจ็ดสิบอะไรอย่างงี้ อย่าตกร้อย ฮะ แอบเลย ครับ หนึ่ง สิบ เสียงเป็นไง โอ้ย ไม่ต้องเอาหรอก เชื่อผม อีกเดี๋ยวมันก็ดัง ไม่รู้ว่ามันดังไหมตอนนี้ มา อืม ตกอันดับร้อยเลย โอ้โห อันดับหนึ่ง ทีมทนนี้ผมที่พลังนั้น เขานั้นแซงวาบ ตอนนี้ตกมาเป็นอันดับสอง เขาเติมเยอะนะเนี่ย ขนาดผมคิดว่าคนนี้เขาเติมเยอะแล้ว คนนี้ยังเติมเยอะกว่าอีก อู้ราดอน เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเขาได้ไวจังวะ ดูกูซะก่อน โอ้ ของดีจริงๆ อู้เยอะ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  ผมยังไปไม่ถึงฝันฝั่งวันหกวัน เออ ถ้าที่ผมพอจะเก็บได้ ก็น่าจะมีหวังได้อยู่ พอมีหวังอยู่ เขาคงจะไม่ใจร้ายขนาดนั้น ตอนนี้คือยังไงก็ได้ชัวร์ เพราะว่าเหลือเวลาหกวัน ผมไม่รู้วิธีตีด่านนี้ให้ผ่านเลยสิ คือนี้มันพูดอะไรสักอย่างนะ เหมือนมันมีภารกิจด้วย คือต้องห้ามตีตัวไหนตายไม่รู้ว่า ต้องแบบถ่วงเวลาจนกว่าจะถึง turn ที่เหมาะสมค่อยตีเลยยังไงก็ไม่รู้ ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกด้วย ผมไม่รู้ อ่านไม่ทัน เออ บากิรัสมันยังติดอยู่ในเมตาโอ้โห อืม เตือตัวละครระดับ เอส ที่ ถ้าใช้ได้นะบอกตรงๆก็ใช้ได้ อู้ทีมนี้ ทีมระดับ S เออไม่ใช่ S มันจะเป็นทีมแบบ เอาเพชรไปย่อยทุกอย่างให้หมดนะเพราะว่าตัวนี้มันสามารถหาเศษได้จากการ ตีแน่นั้นนะเอาพูดง่ายอะไรก็ไม่รู้ลืมไปแล้ว ดูเศษไม่ได้ดูดาว เขาอัพจุดตันนะผมคิดว่าเขาทุ่มเทไปกับมันนั้นที่เหลือก็เก็บเก็บสะสมไปนิดละนิดทีละน้อย เออ ลิสดอนวาย ก็เซิร์ฟนี้ก็ได้แจกไม่ใช่ก็ได้มีเพียงแค่นี้มั้งการรวมเซิร์ฟในครั้งนี้ ก็ถือว่าไม่ค่อยประทับใจอะไรมาก พอมาทำให้ผมตกอันดับได้ผลเสียต่อผมก็มีอยู่ เพชรที่ผมจะได้ต่อวันก็จะน้อยลง เมื่อกี้ผมจำได้ว่าก่อนผมจะเข้า ก่อนที่ผมจะเข้าอยู่อันดับสามสิบแปด ไม่เคยชนะ ผมสู้กับใครไม่เคยชนะอุ้ยเสือสามร้อยด้วยกันนี่หว่า ไม่ใช่นี่ใครวะเนี่ยพลังเก้าแสนแปด โอ้โห เออในนี้มันยังไม่มีใช่ไหมเอ้ยเริ่มแล้วอ่ะ แพ้ ทีมผมแพ้เท่าไหร่ละ <sighs> มองในแง่ดี อ่าก็เลยว่ามองในแง่ดีกบผมชนะอันนี้จริงมันแพ้นี่หว่า เปิดถ้าช่วงแรก กูหู โอ้ย อันนี้ก็น่าเขาไม่น่าจะเล่นแล้วไม่รู้ประวัติเปล่าอันนี้ชนะขาดอยู่แล้ว เออทีมเขาตึงนะไม่ใช่ไม่ตึง ขอดูหน่อย เสื้อสามร้อยเอสเสื้อสามร้อยอาร์ โอเค ใครชนะวะ อีกสามนาที จะเริ่มการแข่ง เดี๋ยวเราดูวันพรุ่งนี้กันว่าเซิร์ฟไหนจะเป็นผู้ชนะ สำหรับวันนี้ผมก็แค่เข้ามาดูเฉยการเปลี่ยนแปลงก็ไม่อะไรมากเพียงแค่มีชื่อต่อท้ายได้ที่ สามร้อย ก็แค่นี้แหละ